มาดูอีกชุดนะครับ สำหรับหินใหญ่ เข้าพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ เทบริเวณจุด คันบล็อกน้ำเส้นทางเบี่ยง อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ รถแต่งหล่อๆครับ ลากพ่วงมาตัวลูกเทด้านนอก ฝั่งของบ้านโคกกลาง ตัวแม่เข้ามาเทในพื้นที่ หน้างานครับ นี่เป็นบรรยากาศยามมืดยามดึก นอกจากหินใหญ่ที่มาแล้ว ฝั่งของ ทีมงาน งานเหล็กนะครับรถแมคโครรถ ชีทพายฝั่งโน้นก็ทำงานอยู่ เก็บภาพรายงานผลครับ
เอาบังบ่จ้า
บ่บังครับเอาเลยครับผม มาจากไสครับเนี่ย
ได้แล้ว มา นี่บ่จ้า
เอาเอาหินมาไหมครับ
อ่าซับไพวัน
อยู่ไสเกาะ
ลงโหลดซับไพวันอยู่เมืองเลยจ้ะ
อ๋อเมืองเลย จากเมืองเลยครับ พี่มากี่คันพี่
มาชุดหลังนี้ประมาณ เก้าคันครับผม
เก้าคันชุดของพี่นี่นะ
ไม่รวมรวมทั้งหมดชุดชุดหลังเลยครับ
อ๋อ ชุดหลังเก้าคัน ไม่แน่ใจว่ารวม รวมชุดที่ มาเทก่อนหน้านี้ห้าหกคันไปด้วยหรือเปล่านะครับ เทเสร็จ ก็จะมีแทรกเตอร์ครับ ดันอยู่หน้างานเลย หินเมืองเลย ส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่ขาวๆเลย สาวเมืองเลยไม่รู้ขาวๆบ้างหรือเปล่า ก็น่าจะขาวๆเหมือนหินนี่แหละครับ หินมาดึกแทรกเตอร์ก็บริการกันดึกๆนะทีมงานก็ พร้อมบริการครับ ลุยกันตั้งแต่เช้ายันมืด คันต่อไปครับ รถบรรทุก ขานอกน่าจะหมดแล้วครับ นี่เป็น ของกรมชลครับที่ ทอย หินจาก ลูกพ่วงของแต่ละคันเข้ามาเทครับ ตัวแม่ของแต่ละพ่วงน่าจะหมดแล้ว นี่หินจากตัวลูกของแต่ละพ่วง ยืนอยู่ฝั่งนู้นนี่ฝุ่นครับ ฝุ่นแต่ว่าข้อดีก็คือ อยู่ทางทิศทางที่ไฟส่องสว่างมาพอดี ถ้าเราดูมุมนี้ก็จะ แสงไฟก็จะแทงตาหน่อย นะจะจะมืดครับ ดีก็คือไม่โดนฝุ่น เส้นทางก็ อีกยาวไกลอยู่ครับ แต่ถ้ามาแบบนี้ บ่อยๆนี่แป๊บเดียวก็น่าจะ เสร็จสิ้นนะสำหรับงานหิน ทำคัน บล็อกน้ำเส้นทางเบี่ยงเนี่ย ระดับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ ไม่มีการเสริมขึ้นอีกก็น่าจะ ตัวนี้น่าจะพอดี จะอยู่ที่ระดับกักเก็บน้ำเลยนะครับ อีกคันกำลังถอยลงมา มืดหน่อยครับมองลำบากหน่อย ให้กำลังใจกำลังพล พลขับทุกๆท่านแล้วครับ งานเหล็กก็สู้ๆครับฝั่งนู้น รถแบคโฮรถ ตอกชีพาย ลุยอยู่ แท็กเตอร์ทำงาน ถอยกลับไปหลบครับ คันต่อไปมา นี่จะเป็นดินครับ เที่ยวนี้ เอาดินกบ หน้าหิน เพื่อไม่ให้ หินนั้น ไปแทงหน้ายางของรถบรรทุกนะครับ เทกบบางๆมา ก็จะเกตกบมาถ้าได้ระดับแล้ว ต่อไปหินใหญ่ก็มาเรื่อยๆก็เทต่อกันไปเรื่อยๆครับ เนี่ยไปเรื่อยๆ ปาดดินมาครับ จะได้วิ่งนิ่มๆ เทกบหินบางๆ คันนี้หินครับ ถอยยาวมา คันต่อไป นี่ก็หิน หินครับ คราวนี้ดินครับ หินน่าจะน่าจะหมดแล้วมั้ง ดินมาปูหน้าครับ ดินมาปูหน้า แทรกเตอร์ถอยขึ้นไปแล้ว น่าจะรอไว้ปาดเช้าหรือเปล่า หรือขึ้นไปเกตทำถนนหนทาง สุดยอดทีมงาน ทุกๆคนครับ ผู้ปฏิบัติงานก็อยู่ครบ ระดับสั่งการระดับนายก็อยู่ครบ สุดยอดมากเลยครับ ต้องขอชื่นชมเลยให้กำลังใจครับ ไปจอดแล้วนู่นน่าจะ น่าจะเอาดินมาเทไว้แล้วก็รอปาดเช้า หรือไม่ก็ไปพักนะครับ แล้วก็มาลุยต่อ ยังไงก็ตามครับ ก็สู้ๆครับให้กำลังใจ ส่วนตัวผมลาไปก่อนแล้วครับ โดนฝุ่นทั้งวัน ทั้งฝุ่นจากดิน ทั้งฝุ่นจากหิน ขอตัวไปหาที่หลับที่นอนก่อน แถวแถวบรบือนี่แหละ เจอกันใหม่ครับผม หลับฝันดีครับ สวัสดีครับ